หนุ่มหัวใสดัดแปลงใต้ท้องรถบรรทุกซุกซ่อนแรงงานต่างด้าว จากเมียนมาข้ามแดนฝั่งไทย สุดท้ายไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ พบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าวหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากติดตามเครือข่ายทีมงานสกิดข่าวทุกช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ก็เราจะไปดูกันเรื่องการลักลอบหลบหนีเข้ามายังประเทศไทยของคนต่างด้าวชาวเมียนมานะฮะ ซึ่งในตอนนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตม.กรมแรงงาน สำนักงานจัดหางาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับการร้องเรียนว่ามีต่างด้าวลักลอบเข้ามาไทยโดยเฉพาะ ชาวเมียนมานะฮะที่เข้ามายังประเทศไทยกันเป็นจำนวนมาก ตอนนี้น่าจะเป็นล้านคนนะฮะ ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะฮะ เพื่อเข้ามาทำงานและ หนีไม่อยากอาจจะเป็นทหารที่ประเทศเมียนมานะครับ ก็เลยใช้ประเทศไทยเป็นทาง หลบหนีนะครับ หรือเป็นทางผ่านเพื่อไปยังประเทศที่สามนะครับ จนทุกวันนี้นะฮะทำให้คนต่างด้าวชาวเมียนมาในประเทศไทยกระจัดกระจายอยู่ในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็น เมืองใหญ่ๆนะฮะ เช่นกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการและอีกหลายภาคในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะครับ ที่มี เศรษฐกิจดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูคลิป การหลบหนีเข้ามาของคนต่างด้าวชาวเมียนมานะฮะ ว่าจะมีการหลบหนีเข้ามาแบบไหน แต่ในแบบที่จะนำเสนอท่านผู้ชมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบล่าสุดนะฮะ ที่คนต่างด้าวชาวเมียนมา ใช้หลบหนีเข้ามา โดยมีหนุ่มหัวใสนะครับ ดัดแปลงบริเวณใต้ท้องรถนะฮะ บรรทุกซุกซ่อนคนต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน แปด คนนะฮะ ข้ามชายแดนมาฝั่งประเทศไทย แต่ก็ไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีซุกซ่อนกันมาแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปไปแล้วนะฮะ โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะครับ ซึ่งทหารกองร้อยราชธรรมนูญ โดยร้อยรอ สี่สามสาม นะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอด ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ร่วมตรวจสอบ รถบรรทุกกึ่งพ่วง สิบแปด ล้อ หมายเลขทะเบียน หกเจ็ด เก้าสองศูนย์แปด กรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีนายโอบนิธินะฮะ ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ ซึ่งบริเวณจุดตรวจหน้าด่านและสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง ตรวจพบการดัดแปลงใต้ท้องรถนะครับ ซึ่งทำเป็นกล่องไม้ ซึ่งมีแรงงานต่างด้าวซุกซ่อนอยู่ภายในจำนวน แปด คน จึงได้ควบคุมตัวคนขับรถนะฮะ พร้อมแจ้งข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ ตรวจยึดรถบรรทุกและนำแรงงานต่างด้าวส่งสภ.แม่สอดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ นั่นก็เป็นข่าวเรื่องเล่า หนุ่มหัวใสนะครับที่ดัดแปลงใต้ท้องรถบรรทุก เพื่อที่จะซุกซ่อนแรงงานต่างด้าวช่วยชาวเมียนมาหนีข้ามมาฝั่งไทย สุดท้ายไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะ ซึ่งในการลักลอบหนีเข้ามาของต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวเขมรเวียดนาม และชาติอื่นๆนะฮะที่ลักลอบเข้ามายังประเทศไทยนั้นก็เพื่อหนีความยากจนในประเทศตัวเองนะฮะที่หน่วยงานภาครัฐของเขานะฮะไม่สามารถบริการจัดการในเรื่องความเป็นอยู่ของเขาให้ดีได้นะฮะจึงต้องหลบหนีเข้ามา เพื่อ ทำงานหาเงินและส่งเสียครอบครัวที่ประเทศตัวเองนะฮะ ดังนั้นก็เป็นปัญหาของคนต่างด้าวนะฮะ แต่สำหรับคนไทยในตอนนี้นะครับ ต่างได้รับความเดือดร้อนจากแรงงานต่างด้าวเหล่านี้กันมากมายนะฮะ ทั้งในเรื่องการแย่งงานแย่งอาชีพรวมไปถึงการแย่งสิทธิ์ อยากให้หน่วยงานภาครัฐแก้ไขให้เป็นรูปธรรมหรือจัดระเบียบใหม่เพื่อ ไม่ให้ต่างด้าวมาแย่งสิทธิ์หรือมาทำอาชีพสงวนของคนไทย ในเมื่อมาใช้แรงงานก็อยากให้ใช้แรงงานอย่างเดียว อย่ามาแย่งอาชีพของคนไทยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว หนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ